ซี รอยเตอร์พี่น้อง ฉะนั้นทุกครั้งที่ผมชำเลืองไปเห็น พี่น้องสื่อมวลชนจากต่างประเทศผมอบอุ่นใจมึงจะปิดตาคนไทยทั้งชาติแต่มึงไม่สามารถปิดตาโลกได้หรอกเว้ยไอ้ห่าเอ้ย ปิดตาคนไทยบางส่วนได้แต่วันนี้มันปิดตาโลกไม่ได้เพราะ ซี เอ็น เอ็น ไม่ต้องขอสัมปทานจากอำมาตย์และรัฐบาลไทยพี่น้องนึกออกไหมครับ บี บี ซี มันไม่ต้องมาง้อรัฐบาลไทยมันไม่ต้องง้อฆาตกรอภิสิทธิ์มันไม่ต้องง้อไอ้หมากระเป๋าสาธิตวงศ์หนองเตยมันจึงนำเสนอตามความเป็นจริง วันนี้เขาจึงคิดแล้วคิดอีกที่จะปราบปรามเราเพราะโลกมองอยู่และเข้าใจว่าคนเสื้อแดงต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรม เขาจึงคิดแล้วคิดอีก หลายคนบอกว่าเอาไม่ฆ่าคนสักแสนคนแล้วปิดประเทศเลย วันนี้ปิดไม่ได้แล้ว เพราะอำมาตย์มันก็ติดพิซซ่าหมดแล้วพี่น้อง มันติด เค เอฟ ซี หมดแล้วมันปิดประเทศไม่ได้ มันติดบัตรเครดิตหมดแล้วโลกมันเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวหมดแล้วแต่จริงๆใจลึกๆมันพร้อมที่จะฆ่าคนเป็นแสนๆแล้วปิดประเทศแบบพม่านะ แต่ทำไม่ได้เพราะโยงใยทางธุรกิจที่อำมาตย์มันเป็นเจ้าของมันเชื่อมโลกไปหมดแล้วมันทำไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้เรายังโชคดีกับสื่อมวลชนประเภทสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์บางฉบับเรายังโชคดีกับ บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น Reuters เอ เอฟ พี ที่เขาเสนอตามความเป็นจริง ไม่นั้นเราแหลกคาตีนพี่น้องผมจะบอกให้ ไม่รอดหรอกรอดยาก ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะกลับมาบอกพี่น้องว่า ความอยากของเรา วันนี้ เราอยาก และได้กินแน่นอนเพราะภาวะความเป็นจริงส่วนหนึ่งเอื้ออำนวยให้เราแต่ความอยากของอาจารย์ปรีดีในอดีต ความอยากของพระองค์เจ้ากฤษดางในอดีตความอยากของร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์ในอดีตถึงแกจะอยากยังไงแกก็ไม่ประสบความสำเร็จกับความอยากและเจตจำนงที่อยากได้ประชาธิปไตยของแกเพราะสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นไม่เอื้ออำนวยให้แกได้ชนะเลยเพราะคนมันไม่เข้าใจ พี่น้องส่วนใหญ่วันนี้พี่น้องรู้ไหมคนบ้านนอกเข้าใจอะไรมากกว่าคนกรุงเทพก็อีกนะผมจะบอกให้นะ เขารู้นะอะไรเป็นอะไรนะ แต่เมื่อก่อนคนบ้านนอกเนี่ยเขาอยู่แต่กับโอ้โหกับไร่อยู่กับท้องนาอยู่กับหน้าที่อยู่กับลูกอยู่กับหลานเขาไม่เข้าใจ แต่วันนี้เขาเดินทางมาสี่ปีเขารู้แล้ว ว่าผีตัวไหนหลอกเขาเขารู้ แต่เขาใช้เวลาสี่ปี เขามาตอนแรกๆโอ้โหนักวิชาการด่ากระจาย ว่าไอ้พวกนี้ไอ้พวกขี้ข้าทักษิณไอ้พวกไข่แมวไอ้พวกรับเงินทักษิณผมไม่ปฏิเสธนะผมเป็นคนตรงนะใช่ มาแรกๆคนมาเพราะรักทักษิณแต่พอเขาเดินทางสี่ปีเขารู้แล้วเอ้ยไม่ใช่แล้วว่า เขารู้อะไรตั้งเยอะแยะไปหมดกูโง่อยู่ตั้งนานนี่ถ้าทักษิณไม่เริ่มต้นกันมากูเสร็จเลยนะเนี่ย ฉะนั้นรู้ไหมทักษิณนี่มีคุณูปการต่อแผ่นดินที่ปฏิเสธไม่ได้คืออย่างน้อยๆไปปลุกคนตัดอ้อยให้ตื่นขึ้นมารับรู้ทางการเมืองรู้ไหมล่ะ ทักษิณไปปลุกคนขับตุ๊กตุ๊กให้รู้ให้ตื่นขึ้นมารับรู้ทางการเมืองเมื่อก่อนคนขับตุ๊กตุ๊กแกก็พยายามสู้เพื่อที่จะพอค่าเช่าและมีเหลือไปให้ลูกแกไปโรงเรียน พอวันหนึ่งทักษิณไปปลุกแกมาปลุกตรงไหนล่ะเพราะพอทักษิณมาเนี่ย แกเที่ยวคิดนโยบายเพื่อที่จะให้คนตัดอ้อยก็ดีคนทำนาก็ดีชาวบ้านก็ดีแท็กซี่ก็ดีได้รับประโยชน์จากเงินงบประมาณแผ่นดิน แล้วแกบอกว่านี่ไม่ใช่บุญคุณหรอกนะ มันเป็นสิทธิของประชาชน มันไม่ใช่บุญคุณ ทักษิณแกไม่ได้คิดแบบตั้งโรงทานเพื่อเอาหน้า แต่แกบอกว่าถ้ามึงท้องแก่แล้วเสี่ยงตายสามสิบบาทไปเกิดเสียที่โรงพยาบาลเสียสามสิบบาทเป็นสิทธิของมึงที่จะต้องไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าทักษิณถูกหมดไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ คนนะเว้ยคน มันมีทั้งที่ถูกและที่ผิดเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีมหาบุรุษคนใดในโลกที่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์จำผมไว้ไม่มี บางคนเข้าไปในโบสถ์เห็นพระพุทธรูป ที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกโอ้โหพระพุทธชินราชเป็นองค์ปฏิมาที่สวยสดงดงามโอ้พระพักตร์ผ่องใสเหมือนจะแย้มพระโอษฐ์กับเราโอ้โหพระโมลีเป็นเปลวเพลิงโอ้ชมแต่ในที่สุดเสียดายนะที่แกพูดไม่ได้เนาะอ่ามันก็เสียจนได้อีกดีทุกอย่างแล้วเสือกพูดไม่ได้บอก ก็เหมือนกัน นายกทักษิณก็หลายเรื่องราว ที่คนไทยระดับล่างไม่เคยได้จากนายกคนไหนเลย แกนำมาให้สามสิบบาทรักษาทุกโรคไม่ต้องไปเกิดกับหมอตำแยให้เสี่ยงตายไปโรงพยาบาลสามสิบบาทแล้วแม่ปลอดภัยลูกปลอดภัย และเป็นสิทธิ์ของคุณ ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใครเป็นสิทธิ์ในฐานะคุณเป็นคนไทยที่จะต้องได้รับ ลูกชาวบ้านเรียนหนังสือเก่ง หวยที่ว่าอยู่ใต้ดิน อำมาตย์ชอบเพราะมันส่งสวยให้อำมาตย์มันชอบอยู่ใต้ดินไอ้พวกนั้นมันชอบที่มืดมันกลัวแสงสว่างเพราะมันเป็นคนชั่วมันกลัวคนเห็น เลยทักษิณเอาขึ้นมาบนดิน แล้วเอากำไรส่งลูกชาวบ้านปีหนึ่งแปดร้อยคนไปเรียนต่างประเทศ ถ้าครบสิบปีลูกชาวบ้านจบด็อกเตอร์แปดพันคนอำมาตย์กลัวชิบหายกลัวจะฉลาดเท่ากับลูกมัน นี่เลยครับเรื่องใหญ่ พอมันเป็นอย่างนี้ พอทักษิณถูกเอาปืนจี้คนส่วนหนึ่งลุกขึ้นมาเพราะเสียดายทักษิณ แต่พอเขาเดินทางมาสี่ปี เขาเริ่มเข้าใจอะไรเป็นอะไรเริ่มเห็น ฉะนั้นทุกๆการรับรู้ ต้องผ่านการปฏิบัติพี่น้อง ประเทศที่ชิบหายอยู่ทุกวันนี้เพราะปล่อยให้คนที่ไม่เคยผ่านการปฏิบัติอย่างนายอภิสิทธิ์มานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีมันจึงชิบหายอยู่ทุกวันนี้ เพราะนายอภิสิทธิ์ถูกครอบครัวสร้างเกิดในครอบครัวคนชั้นสูงครอบครัวปั้น ตั้งแต่เรียนโรงเรียนอนุบาลต้องโรงเรียนเดียวกับฟ้าชายชาญอีตัน เรียนมหาลัยต้องออกซ์ฟอร์ดชั้นหนึ่งของโลก ทั้งสร้างทั้งปั้นแต่เขาไม่เคยผ่านการหล่อหลอมในที่สุดกวาดขยะไม่เป็นนะพี่น้องครับ เห็นไหมเขากวาดขยะเป็นที่ไหนจับไม้กวาดยังไม่ถูก วันหนึ่งเขาอยากจะทำตัวให้เป็นชาวนาไปไถนาบ้าง มึงจะไถยังไงมึงก็ไม่ใช่ชาวนาอยู่นั่นแหละเพราะชีวิตทั้งชีวิตอย่าว่าแต่ไถนาเลยขี้ควายมึงยังไม่รู้จักเลย บ้านเมืองมันจึงชิบหาย ฉะนั้นพี่น้องครับที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องผ่านการรับรู้ว่าไฟเนี่ยมันร้อนจากการปฏิบัติของพี่น้องทั้งสิ้นวันนี้พี่น้องจึงแข็งแรงจึงแกร่งกล้า ที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้เนี่ยมันจ้างมาสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันผมประกาศเลยนะอย่างตรงไปตรงมาวันนี้นะถ้าการชุมนุมนี้อยู่ด้วยการถูกจ้างมามันเลิกไปตั้งนานแล้วผมบอกให้ครับอยู่ด้วยความแข็งแกร่งด้วยจิตวิญญาณ อย่าว่ามึงมาจ้างกูสองร้อยเลยจ้างกูสองหมื่นให้กูไปสู้กับทหารกูถือไอ้ลูกหนูไว้แล้วเนี่ยยิงกับทหารกับ เอ็ม สิบหก มันจะสู้อะไรไหวล่ะ เพราะเขาผ่านการหล่อหลอมจากการปฏิบัติทุกเม็ด นี่แหละครับวันนี้เราจึงแข็งแรงอยู่ได้แล้ววันนี้มันเป็นสัญญาณแห่งชัยชนะตรงไหนพี่น้องรู้ไหม คนมันตื่นตัวขึ้นทั่วประเทศขณะที่ประชาชนฉลาดขึ้นทั่วประเทศเหลือแต่นักวิชาการโง่ๆอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ เหลือแต่นักวิชาการโง่ๆอยู่ในมหาลัยชั้นนำของประเทศถามมันโง่จริงเหรอวิภูมันจบด็อกเตอร์ มันแกล้งโง่ไงเพราะมันต้องการเป็นสมุนรับใช้อำมาตย์เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกมัน ฉะนั้นที่มันพูดหลายคนบอกว่าทำไมด็อกเตอร์นี่พูดอย่างนี้ ทำไมศาสตราจารย์นี่พูดอย่างนี้ พี่น้องครับคนจะพูดถูกหรือผิดไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป็นศาสตราจารย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นด็อกเตอร์มัน